นี่ล่ะค่ะชาวนากระดูกหลังของชาติ
ดีครับทุกคนอยู่กับผม TEE PIPO วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาทัวร์บ้านนะครับ ดูการแต่งตัวแบบอีสานไหม อีสานสุรินทร์เราไหม แต่ผมเป็นคนอุบลนะ นะฮะวันนี้ก็จะมาดู สวนครัวบ้านผมนะฮะตัวนี้เป็นกล้วยนะ กล้วยทุกคนว่ามันด่างไหม ด่างไหม มันไม่ด่างตรงไหนอะ ฮะ ด่างพอไหมนี่ นี่มันด่างทุกต้นเลยนะ เปิดที่200,000นะจริงๆ เนี่ย มันด่างเยอะมากมีกล้วยนะบ้านผมมีกล้วยแล้วก็ มี ขนุน ขนุนน้อยคำขังเทิงมันใหญ่แล้วนะขนุนน้อยแล้วก็ มีมะนาวเมื่อกี้ข้างในเดี๋ยวพาไปดูมีนี่เลยบอกเลยอยากจะนำเหนือมากนี่คือต้นส้ม ส้มเขียวหวานนะ คือส้มเขียวหวานจริงๆเดี๋ยว อ่ะ นี่ ปึ๊บเห็นไหมเห็นไหม ทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเก็บไปนะ นี่มีเยอะมากทุกคนนี่ดู เห็นไหม มันคือส้มเขียวหวานไม่ใช่มะนาวนะ แบบเต็มต้นเลย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ แล้วก็มี คะน้าอเมริกัน นี่เวลาลวกกินนี่คืออร่อยมาก นะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับ หลังบ้านก็จะรกๆหน่อย ก็มี ดอก อย่างมะฮิว แล้วก็จะเลี้ยงวัวด้วยทุกคน มีต้นมะพร้าวนะมีทุกอย่างเลย คือคนอีสานนี่เขานิยมปลูกผักแล้วก็ปลูกผลไม้ไว้ที่บ้านนะ นี่คอกงัวครับ สนใจไหมครับสนใจ TEE PIPO หรือว่าสนใจวัวดี เลี้ยงไก่ด้วยนะไก่ก็คือปล่อยตามธรรมชาตินะทุกคน คือแบบเราต้องปล่อยไว้มีไก่ตีนะตัวละเป็นแสนเลยนะดูนี่ เห็นไหม นั่นแหละ ตัวนี้ก็ไก่หากิน เดี๋ยวจะพาไปดูเขา ทำนาเสร็จแล้วเขาเก็บเกี่ยวแล้วนะทุกคนเราจะพาไปดูนะ นี่ เขากำลังเก็บข้าวนะนี่บ้านผม นี่ฮะ นี่คือชาวนาของตัวจริงนะ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ปีนี้คุณทำนาได้กี่กระสอบแล้วครับ
โอ้ยปีนี้ไม่ไหวเลยข้าวมันแล้งไม่มีน้ำข้าวตายหมดฝนถึงตก
นี่นะครับนายกควรฟังไว้
ได้
ดูข้าวเนี่ย
11 ไร่ได้ข้าวตัน 5
เม็ดไร่ได้ข้าวตัน 5นะปีนี้ปีที่แล้วล่ะ
ปีที่แล้วได้ข้าว 4 ตัน
โอ้โหนี่ควรพิจารณาแล้วนะ
โอ้ปีที่แล้วก็ได้เหมือนเดิมเพราะว่าฝนไม่ดีเอา เดี๋ยวห้องไฟละ
นายฝากอะไรถึงนายกไหมปีนี้
โอ้ยขอร้องนายกให้ค่าเก็บเกี่ยวด้วยไร่ละ 1,000 นั่น
นั่นไม่ได้แล้วเขาไม่ได้แล้ว
จะ ได้ช่วยค่าเก็บเกี่ยว ขอร้องนายก
นะฮะ
ได้ส่วนต่างน้อยจะได้ ให้ค่าเก็บเกี่ยวให้ค่าปุ๋ย
ทีนี้ก็ บ้านน้ำเกี้ยงนี่ก็เรียกว่าหายข้าว ภาษาอีสานก็กรอก กรอกใส่กระสอบ
เขาเรียกว่ากรอก
กรอกใส่กระสอบนะฮะ
ใส่กระสอบ
นี่ ไก่ก็มากิน
ไก่ก็ไม่เอา อันนี้บ่พ่อยังมีไก่มากินอีกต่างหาก
<laughs> ทำนายไม่ได้จะ4 ตันเหมือนเดิมไก่ก็ยังมากินอีก <laughs> นี่ก็จะเป็นผักสวนครัวนะตอนนี้ปลูกถั่วฝักยาวนะแบบ อร่อยมาก นี่เลยตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:40คือดูแดดคือแบบเย็นมากนะฮะคนสวยมาก แต่ใบมันโดนกินไปอะไก่มันกินแต่ใบอื่นมันยังสวยนะมันขึ้นหน่อมา3 ต้นนะ เห็นไหม1 2 3นี่ขึ้นใบมาอีกแล้ว นี่ผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับคุณยายจันวันนะ
ใช้ได้จังหน่วย
เว ทในหน่วยหนึ่ง
โอ้ย
เก็บมาหน่วยหนึ่ง
ว่าแม่ว่าให้ก้อยหมากเลย
แน่บ้านได้ต่ออยู่
โอ้ย
ฮะ ไม่ได้บักหมากเทา เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำแบบ คนอีสานกันคือปกติก็ไม่ได้อาบแบบนี้หรอก เดี๋ยวจะอาบให้ดูนะฮะคือเราอาบตรงนี้นะทุกคนเราต้องอาบน้ำโอ่งเท่านั้น นี่ อาบตรงนี้เลยทุกคน
นี่ล่ะค่ะชาวนากระดูกหลังของชาติ
เงินรายละพันก็บ่ให้เขาบ่ให้เงินจอยเงินหยังก็บ่ให้
รายละพันก็บ่ได้ละพันก็บ่ได้เพราะว่า
เงินหยังเขาก็บ่จ่าย
ซอยนี่เถอะ
<laughs>
ชาวนาสิกินหยังค่ะบ่ซอย
กินเขาคือเก่า
กินข้าว
กินข้าวคือเราบ่
นี่กินปลาแซลมอนกับบ่ได้กินนะโอ้ย
ปลาแซลมอนกินบ่ได้แล้วมันแพง
นี่เชื่อไหม